อ่ะฟัง
2 โมงครึ่ง เลิกบ่าย2 โมงครึ่ง โอ้3 4 5เนี่ยนะ
อืม อืมอ่า
อืม52 54เอาแค่นี้พอ เกินแล้ว พอดีพอมี64เนาะแม่นบ่ เทียบไปมี 52มี52แล้วก็มีอะไรอีก
52
ห้าหก
เออ
56
เตียงหก
เออแม่นแหละ ไปดู บัตรดวงซื่อๆเด้บ่เห็น
นี่
นั่น
เพิ่นมา 3 4 5 เพิ่นบ่ลง
สามสี่ห้า ห่วยเต็มตัวนี่
มา3 4 5แต่ว่าบ่ลงลง2 3 4
สองสามสี่เท่าไหร่
ชาไว้
เป็นอยากตัวบ่ถือเป็นอยากหาสามเออหาสอง
20,000 10,000อ่ะ20,000ครบ อันนี้เท่าไหร่
3,000
สามลงไป อ่ะ15,000ไป กัก
เต็งหาเนาะ เต็งหากับเต็งหกเนาะ แม่นบ่
จังหวะนะ
มันค่อยเต็งห้า
เตียงหก แม่นบ่ได้เตียงหา
20,000
เต็งหาไป เพราะว่ามีเต็งหากับเต็งหกหกหา
ไป
น้องข่อย
บีบึงคือโผงแต่ยังว่า 10ใบ
บ่
10,000
บ่ลงหลายปานนั้นดอก
10,000
บ่โลภมาก
10,000
อันนี้บ่ถือคนเดียวกันนะ
อ่ะ20,000ไป
บ่ลงน้ำโมเนาะมันบ่ถึงแล้วเนาะ
บ่แข่ง
หกไป10,000 20,000ไป
6,000
6,000 10,000 20,000ไป ไปกันลงแม่นเถอะ
แม่นตัว ดวงเกี่ยวกับร่างตก
เดียวแม่น้ำมู
แม่จะใส่ก็มีแต่หกกัน เบิ่งดิลงไป
เอาขึ้นมาอีกแล้วมันสิออกมันสิแม่น
โอ้ยเอาไปยัง เอามานี่
อืม
มันมีสี่
สี่
ก็ได้ สี่สี่สี่เฮ็ดยังไงตะเจ
ฮะ
จ่ายตัวบ่ติ
จ่ายตัวเนี่ย <laughs> ก็เป็นอย่างสัตว์จริงๆก็ต้องจ่าย กลับหัวหาดีกว่า
สี่เนาะ
โยกสูงไป
ขึ้นมากัน ตัวเดียวนั่นแหละขึ้นมา
ชม
โอ้หาสามเต็มไปแจก
นะเจเอ้ยสีต่ำ
เออ
15 ใบ
โอ้กูเสียปวดหามือ
เต็งสี่ตัวเดียว
อันนี้ยังเนี่ย
653
653
เสียเต็งสี่เลย เสียสี่สามบ่ สี่ต่ำบ่
สี่ต่ำ15ใบแล้วก็กักสี่ต่ำ20,000
โอ้
โลกสำเร็จรับที่ถือใช่ไหม
โหลองสั่งก็ถือ
20,000
เต็งสี่สองก่อน
ก่อนเดียว เจียกก่อนเนาะ
ไป
อันนี้เต็งยังไง
เจ้าเต็งยัง
เต็งสี่ 20,000
อ๋อ
ก็สองก่อนไป
เอาก่อนนะครับ
20,000
อืม
10,000
อ้าวเต็งสี่ครบ
ไป
เออ
แล้วก็
เต็งสี่เอาค่อย เอาค่อยกักสี่ต่ำแต่ถ้ามาเต็งสี่
เต็งสี่ครบแล้วก็อย่างอีกสี่ต่ำ
15ใบ
15ใบ
มากัก15 ใบ
10 11 2 3 4 15 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 15 6 7 8 9 20 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 15 6 9 20ครบ
60,000ไป 10,000
อ่ะฟัง
อืม
นี่แล้วเจ๊แล้วเรียนแบบนี้อีกแล้ว
สี่คน
นี่ห้าหก
อีหยังวะ โอ้จำได้เด้อ
นี่ห้าหกแล้วเต็มเต็ม
43 643
มันค่อยกักสี่หาจะมากักสามสี่ป่ะ
ใส่เจ้ากากสี่หาดิ
อืม
แล้วก็ไฟเต็งอย่างอีก
เต็งสี่
อืม
เต็งสี่
เอามากักสามสี่
เอาไปกากไก่กันแท้
ก็ไปเต็งหกเจ้าของ
จะจับ46เข้าไปเจ้าก็มาลง46ใหม่อีก
อืม
แม่นบ่ไปจับเท่านั้นบ่
เจ้าพอได้ลงเจ้ามาเราให้ได้จัดเราในอย่าง
สี่สามของข่อย
ลง46กับ 56
อันนี้หกสี่ก็อยู่ในหกสี่
ได้หกสี่
หาหกกันดิ
ใจลง
หาหกก็อยู่นี่
อืม
เต็งหกของไผ
เจ้าตัวหนีบแล้วนั่น
ของข่อยบ่ เอากัก63เลยดีกว่ามันห่างกันนี่ พอแล้วว่ะ
อืม
เนาะ จำนี่ก็พอแล้วมันสิเบิดเงิน
เอา นิ่งเลยก็เปิด
ไปดู
ชม
อืม นั่น
หน่อย
สองสามสี่
มีตัว
พอถึงเต็ง43ข่อยอยากหยังอยากสี่ ใส่43
6,000
อืม
ข่อยอยาก เต็งสี่ไปใส่ 43บ่
1,000
อืม
แล้วก็อยากหยังอีกเต็งสี่ไปสองก่อนบ่
สอง
เต็งสี่20,000
อันนี้ก็ยากไปจาก 63ได้ล่ะ
อ่ะครบ
มันบอกเลยจับยากไปจากไหน
โอ้ก็ไปใส่63ติ
ที่ไหนเจ้าเส้นนี้เจ้าบ่เอาเจ้ามาเส้นนี้
หามือเอ้ย
จ่ายมาเต็งสี่20,000
มาที่นี่
ก็กักหาสี่สองสองหมื่น
ข่อยก็ขึ้นทึนข่อย
มันออกอย่างมันเนี่ย
สองสามสี่
2 3 4 ข่อยก็มีสามเนาะ
สองสามสี่
ข่อยก็ไล่ได้เงิน
อืม เอาไปสั่น
จะไล่แล้วบ่ได้กำไรไหม
ยังพอได้แหละ
จะกักหยัง
กักหาสี่
กักหาสี่มันมีหาเลยล่ะ
กระตัวของข่อยมาสั่นข่อยลืมไปข่อยยากไปจากนี้
เออ บัดนี้เจ้ายากไปจาก63ข่อยก็เอามากลางคืนข่อยแม่นบ่
อืม
เออ
บัดนี้กระจายตัวยักษ์ที่แรกกัน 20,000
เออสิจ่ายตัวที่แดกที่บาทที่เอานี่20,000เอา นี่20,000เจ้ายากหรือเจ้ากัก
ของปลากักอันนี้เต็งซี่ของเพื่อนนี่
สี่20,000
เอาไปครบ
เคลียร์กันเบิดยัง
เรียบร้อย
เพิ่นลงถือแล้วเพิ่นบ่เอา
อ่ะ ฟัง
ลงถืออย่างดี ก็43
เอาดอกมันไก่กันโพดว่าซั่นเพิ่นบ่าบ่
เออเอาไปมันขาดเด้อเพราะว่า
เดี๋ยวอย่ายักตัวเอง
แท็กซี่มันบ่ได้
เป็นหกกันนะหกบ่อยู่เพียง
ไว้จะหรอกมัน43นี่
อืม
ไปหาไป
เป็นสาม
เอา ไป
สามถามดอกซะ
อืม
หา
กันเอา
เอาคนเดียวหรอก
สองสามสี่อีกแล้ว
เนาะ เนี่ยดี
ตัวเก้าอีกแล้ว
อืม
เต็งสาม20,000
เดี๋ยวเพิ่มอีก 4,000
สามต่ำ
หมดแล้วว่ามันอยาก
อันนี้ได้เพิ่มอยู่ นี่36,000เลย เพิ่มใส่อีก4,000
20,000อ่ะ30,000ไป
เอาไป เดี๋ยวเพิ่มให้อีก4,000มัน36,000อ่ะ
อืม
10,000
เป็น40,000
อืม
10,000 20,000 30,000ครบไป
อืม มันเฮง ทำนี้แล้ว
จักไหม อุ่นเอาลงไปติ
อืม ขึ้นไป
อีหยังอันนี้หกหา
อืม
เอา
หกต่ำหกสี่หกสี่ของข่อยเลยเนาะ
แม่นหรือบ่
กันไปซื่อๆดอกหกสี่ไป
ชม
เวเจ วันทุกคอดู อื
เอา
มสี่สามเดียว
สี่สามเอียว
ขาดสองเนาะ
อืมกาโซ
เอาขาดสองกับสองกับสี่คือเก่าเด้อ
สี่สามเอียว
12 ใบ
12 ใบ 10,000
อืม
ประตู
20,000 หนึ่งสองสามสี่ 24,000ไป
นี่บอก
ลมพัดนะ
24,000 10,000ของใคร
ของคนสวยแหละ
10,000ไป
อันนี้ของ
เต็ง
กาย
เจบัดดวง
สาม 10,000
เจบัดดวง
ไป เต็งต่ำ
โอ้ย
20,000
วันนี้วันพระเอกจ่าย ปกติไม่จ่าย
10,000 20,000ไป
10 ใบ
10 ใบ 10,000 20,000 25,000
เรียบร้อย วันนี้วันจ่ายเด้อ
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดนะจ๊ะ
นะ
อีกแล้ว
ตั้งแต่มีป้าผู้เฒ่าตาก็ดีบ่ติ ต้องยีตาว่าจังได๋เบิ่ง
ไก่ซาตาซาไง
สันได้พาตัวเงินผู้เฒ่า
อ่ะฟัง
เขาน้ำปูอะ
เฒ่าน้ำผัวแล้วบาดเฒ่าน้ำปลาแล้วบาด
เขาน้ำปลาต้องเขาน้ำปูไป
เฒ่าน้ำปลาปลา
สี่
โอ้แม่นแหละ3 4 5นี่แหละ
สี่หก ห้าสี่
อืม สี่
หกใส่เลยเนาะ
ใส่หาหกสิท่านได้ใส่
โอ้ มันยังใส่อ่ะ
ใส่ได้ไหม
ชม
มานี่บันหกนี่ กลางห้าสาม ไม่ยากเด้อค่ะ
ไม่ เดี๋ยวเอาแค่นั้นก็พอแล้ว
นั่นสามสี่ห้า
ถ้าบางอย่างในแม่นโหลดไม่สิออกไม่สิถือโหลด
3 4 5
คือได้วันนี้
มีทุกอย่างยกเว้นหก ออกดี 345
10,000
10,000 บาท
ไปหนึ่ง
20,000ตัวเนี่ย
20,000
อืม
10,000 7,000ไป20,000ครบ
อืม
5 3 20,000 10,000 20,000ไป
ยัง เต็งสี่มันติ
5 4
ฮะ
เอามาละน่าจะ
1 2 3 4 5
ตัวนี้ เอาไปดู
เจ้ายักษ์จากหกกว่านี้มาติ่งอ่ะ
6 9 10 1
โอ้ลืม
อืม
7 8
เหลือของจริงเบิดบัดนี้ตัวนี้บ่แม่น
9 10 20,000
มันจะลง
25,000ไป
เอาหาสี่มา
นั่นแหละ บ้าสามสี่ห้าก็ออกอยู่
10,000
แต่ว่ามันเต็มมาได้แท้น่ะก็เลยมาแทะมาสิ
20,000
คันวายาวกันได้เต็ม
ไว้ยาวก็ได้
30,000ไป
มันกระเทินหาไว้ก็บ่ยาวซะ
10,000 20,000ไป 30,000
30,000 เมื่อยไหมคนดี
ก็ออกแต่เรียงแต่ว่าคือลูกคู่หายไปใส่เบิดลูกคู่